สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านน้ำนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะซื้อน้ำเย็นๆไปฝากไข่มุกกันค่ะ อากาศร้อนๆไปเซอร์ไพรส์ไข่มุกดูสิคะว่าเราจะซื้อน้ำอะไรไปฝากไข่มุกกันค่ะ เดี๋ยวรอชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกๆคนตอนนี้ก็ได้ซื้อน้ำมาแล้วนะคะ มาเซอร์ไพรส์ไข่มุก อากาศร้อนๆ หาอะไรเย็นๆ ให้ไข่มุกกิน อันนี้เป็นนมโพนี่นะคะ ดูซิว่าจะถูกใจไข่มุกหรือเปล่า เดี๋ยวรอชมกันต่อค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณบ่ายสองครึ่งค่ะ แต่แดดร้อนมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อุตรดิตถ์นะคะ อุณหภูมิ สามสิบเก้า องศาค่ะ ร้อนมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เรานั่งรอไข่มุก เดี๋ยวรอไข่มุกเดินมาขึ้นรถนะคะ แล้วเราก็ได้ซื้อน้ำมาวางไว้ที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่าไข่มุกเดินขึ้นรถมาจะเห็นน้ำไหม แล้วแล้วจะดีใจขนาดไหนค่ะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะ วางแอบๆไปก่อน ดูซิว่าเขาจะสังเกตเห็นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมารอชมกันต่อนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ ไข่มุกก็กำลังเดินมาขึ้นรถนะคะ
ไออย่างครับ
ดูสิคะว่าเขาจะสังเกตเห็นไหม
ใส่อะไรอ่ะ
ว่าเรามีอะไร
ฮะใส่อะไรอ่ะงงอะไรอ่ะฮะ
ร้อนไหมคะ หิวน้ำไหมคะ
อะไรอ่ะยังงงอีกเลยอ่ะ
กินน้ำไหมคะ
กินได้ไหมคะ
นะกินอะไรคะ
อันเนี้ย
อ้าว เห็นด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ ลองหยิบมาดูดิ
อันนี้เปิดแมส
อะไรคะ ลองหยิบขึ้นมาดูเลยคะ
ขอแค่หยิบก่อนโอ้ยหลอดร่วง เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะนมที่ตรงเทคโนอะมันเป็นนม
นมโพนี่
โพนี่ เอออยากกินขอกินนะโอ้ยหลุดใส่ก่อนใส่ก่อน
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจสุดๆไปเบย
ลองชิมสิคะ อร่อยไหมคะ
ชิมครีมกันละกัน อร่อย หอมมาก อร่อย ครีมไม่เลี่ยนด้วยนะ
กินอย่างอร่อยอร่อย
ยั่วคนที่ดูตอนดึกละกัน
โอเคค่ะ แผนการก็สำเร็จนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะให้ไข่มุกเป็นคนปิดคลิปแล้วกันนะคะ ตอนนี้ อ้าว ปิดคลิปมัวกินเลยได้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
แป๊บเดียว เกือบหมดแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ